มือไปจับอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยบัดสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันค่ะ มาเก็บเห็ด เห็ดอัน โอ้ยเห็ดหลังไข่ เห็ดหลังไข่เนาะค่ะ ดอกบ่ค่อยงามดอกค่ะ เอาเก็บเอาไปก่อน มันโอ้ยบ่เอาเอาถิ่มป่านี่เป็นป่าใหม่เด้อค่ะ พี่น้องมาค่ะย่างมาหาเห็ดนำกันมาย่างมีแต่กิ่งไม้เห็ดอยู่สายโอ้ยบ่มีพี่น้องพุ่นเขาสูงสูงพุ่นก็มาผู้เดียวข่อยก็บ่กล้าขึ้นไปเนาะค่ะเนาะอันโซเฟอร์เพิ่นถ่ายอยู่ถ่ายให้เห็นค่ะ เขาสูงสูงปกติข่อยสิขึ้นไปค่ะ <coughs> มื้อนี้ค่ำล่ะค่ะข่อยคือสิบ่ขึ้นไปพี่น้องย่างเบิ่งเป็นอีหยังเนาะค่ะ ปกติเพิ่นสิออกนำหมู่นี่ค่ะ ทุกปีบ่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังปีนี่บ่มีอีหยังเลยหรือว่าหมูป่ามาเขี่ยกินบ่ค่ะ เอามาเดินออกกำลังกายถ่ายรูปไปกันแล้วกันถ้าสันถ้าบ่มี เอาพอแล้วพอแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งน้อยๆเห็ดอีหยังเนาะค่ะ เห็ดผึ้งอะไรเหรอ เห็ดโอ้ยเห็ดผึ้งอีหยังจังมาออกดอกกำผาเห็ดผึ้งเลือดพี่น้องเห็ดผึ้งเลือด อันนี้เห็ดเก่าแต่มื้อวานเด้อจ้ะนี่ถุงมือ อะไรอุปกรณ์ มีดจ้ะพ่อเห็ดเพิงเพิงเลือดกำผ้าดอกเดียวพี่น้อง เดินต่อไปค่ะ เดินต่อไป ก้อนหินใหญ่ปกติเพิ่นสิออกอ้อมกอง ก้อนหินใหญ่ก้อนนี้เด้อค่ะบ่มีโหนบ่มีเลยพี่น้องอู้แฟนข่อยแล้วจอดรถถ่ายอยู่พุ่นค่ะบ่มีบ่มี แต่ข้างบนผุนเป็นตามีอยู่ค่ะ แต่ว่าเวลาบ่พอมื้อนี้อุ้ยเป็นตาออกเห็ดดำให้ข้างบนบ่มีค่ะพี่น้องค่ะบ่มีเลยค่ะ เอาห้อยหยังมาเคลียร์ อุ้ย มีอยู่พี่น้องแต่บ่หลายค่ะบ่หลาย พุ่น แฟนข่อยจอดรถถ่ายอยู่พุ่น แล้วว่า เธอมาถ่ายหาถ่ายรูปแล้วก็ว่าหามาตัวว่าเก็บเห็ดนั่นล่ะแล้วว่า เอ้า อุ้ยมาไปออกน้ำหูเนาะบัดนี้ นั่น เห็ดดำค่ะพี่น้อง นี่บ่จักดอกหรอกค่ะนี่นี่บ่กล้าล่วงลงไป เพิ่นสิงูโผล่ขึ้นมาเนาะ ว่าไปอุ้ยอุ้ย นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเขามาเก็บกันล่ะ เพิ่นกำลังออกพี่น้อง ข่อยเห็นแล้วค่ะข่อยเห็นแล้ว นั่น โอ้ยเขามาเก็บไปแล้วตัวนี้บ่ท่านเขาจ้อยข่อย นั่นเพิ่นกำลังออกโอ้ยอีหยังมากินเนาะที่นี่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ หน่อยนึงปีนี้โอ้ย เอา พ่อมองละดอกสองดอก นั่นค่ะอึบ โอ้ยถ้าบ่ ค่าโซเฟอร์เพิ่นมาจอดถาก็สิย่างขึ้นไปอยู่ค่ะ ข้างบนผุนเป็นตามีอยู่เด้ค่ะ ฟ้าวด่าข่อยเด้อ ฟ้าวห่วงมาด่าข่อยเด้อพี่น้อง ไอ้คนพามาเก็บนี่ใจห่อนเด้ วัยรุ่นนี่ยังเป็นน้อง อืมถ้าข่อยยิงที่เขียวใส่กันตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันข่อย โอ้ยว่าแต่เห็ดเปลือกไม้ตัวนี้พี่น้อง ตาลายตาลาย เห็ดบ่เห็นกับตาลายไปละข่อย ไปเบิ่งข้างนั้นเนาะจ้ะ มาจอดรถถ่านแล้วบ่จับแล้วบ่ดับเครื่องเลยพี่น้อง บ่ดับเครื่องเจ้าก็ น้ำมันเจ้าหลายเจ้าก็ไป อันนี้เห็ดทานใหญ่ค่ะอุ้ยตัวเอ็น กิน <coughs> เห็ดทานใหญ่เพิ่นเฒ่าพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งค่ะวนไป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  เห็ดถ่านใหญ่มันบ่เคยกินเนาะมันบ่แซ่บนี่จ้ะเอาเห็ดดำมาออกแบบออกกี่ที่เถอะเห็ดดำเพิ่นออกแบบโอ้ยออกหน่อยออกนี่เถอะเห็ดเห็ดบ่มีก็มาเบิ่งโอ้ยพี่น้องเหม็นเน่าอันเหม็นเน่าเห็ดถ่านเห็ดถ่านดำใหญ่เพิ่นเพิ่นเน่าค่ะเบิ่งข้างบนเป็นตามีอยู่ค่ะเดี๋ยวมือใหม่ข่อยจังสิแวะเข้ามาใหม่มื้อนี้คือสิค่ำค่ำล่ะออกไปก่อนเนาะค่ะเนาะทางนั้นก็เป็นตามีอยู่นะเด้อค่ะถ่ายรูปก็สิแบบหมุนๆแน่เด้อค่ะเด้ออุ้ยทั้งผุนเป็นตามีแฮงข้างบนพุ่นข้างบนผุนเป็นตามีแฮงพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ยข่อยสิมาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังข่อยสิแวะมามื้ออื่นมั้งมื้ออื่นมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นเห็ดมีอยู่เด้แต่ว่าบ่มีเวลาเก็บมีใต้ต้นอันนี้ปกติเพิ่นออกอยู่เด้ค่ะนี่นี่เคยมาเก็บเพิ่นออกอยู่ใต้ต้นบูกนี่ถ่ายย่างนำถ่ายรูปไปนำกับสิล่มแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่แต่มีเห็ดอยู่เด้แต่ว่าข่อยข่อยมาจอบจอบเบิ่งก่อนเดี๋ยวข่อยสิมาใหม่ข่อยสิลูกสาวพามาสาวเขาก็ค่ายากเขาลูกสาวข่อยโอ้ยโอ้ยล้มล้มเขาทำงานนำเฮียนนำโอ้วันหยุดเขาก็ไปทำงานโอ้ยเฮ็ดอีหยังพี่น้องเฮ็ดเพิงเลือดบ่ค่ะเบิ่งโอ้ยเห็ดผึ้งเลือด ป่าข้างบนน่ะสิมีเห็ดหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าข่อยสิบ่ทันขึ้นไปมื้อนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลัง มื้อหลัง มื้อหลังข่อยสิมาข่อยสิมาขึ้นไป ค่ะพ้อกันเท่านี้เนาะค่ะพี่น้อง